โอเคนี่คือทางออกเย้เราถึงทางออกเรียบร้อย วีวอวีวอ มีคนจะพยายามจะ หลบหนีออกไปวีวอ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  ว่าจะ อะไร แจ้งเตือนเลยวะ เสียงแหวกโอ้ยขึ้น แจ้งเตือนเลย ประตูตรงนั่นเหรอเอ้ยเพิ่งเดินออกมาเลยแท้ๆนะมันจะมีเซ็นเซอร์อะไร มันแปลกๆแล้วนะปกติมันจะไม่สแกน ถ้าใส่หน้ากากนี่มันปกติมันจะไม่สแกนไหนลองเปิดดูสิ อ้าวเช็ดไอ้นักโทษนี่เหรอ ฮะเอ้า คือไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรโอ้ยก็นึกว่าอะไรอย่าเล่นเซ็นเซอร์อีกนะนายน่ะ ครับเปิดมา แล้วทำไมไม่ใส่หมวกล่ะเฮ้ย ไปดีกว่าว้าว นี่มันโง่หรือมันโง่เนี่ยแค่ใส่หน้ากาก ชี้ไปดีกว่า เฮ้ยหมอบกันหมอบกันมียับมียับ แถวนี้เหมือนจะไม่มีโจรมาแฮะ สักหน่อยแล้วกัน ไม่มีใครใช่ไหมแถวนี้ไม่มีใครสักหน่อยแล้วกันนะสักหน่อยขอสักหน่อย นี่แหละ อร่อยจริงๆ เย้เฮ้ยอร่อยจริงมันเป็นรสข้าวโพดแล้วเป็นข้าวแล้วเราเป็นข้าวโพดเย้ นั่นมันโซดารสข้าวโพดใช่ไหมนั่นน่ะ โอ้เช็ดกินเนื้อตัวเองโอ้ไม่ เมาเลยเมาเลย เมาเลยเมาเลย เมาแล้วเมา เมาแล้วเมาแล้ว เมาแล้วจะมันเมายังไงอย่าไปทำตามกันนะหนู เมาแล้ว ไอ้นายไม่ไปทำงานตรงนั้นนะ มันสบายดีนะเห็นไหมมันเป็นทะเลกว้างใหญ่ แต่ไปนั่งทำงานตรงนั้น คนบ้าเลยไปนั่งตรงกลางทะเล เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามามาเฮ้ยเพื่อนสามารถไปนั่งตรงทะเลได้นะ อ๋อโอ้จริงเหรอเพื่อนจริงเหรอจริงเหรอ ใช่ใช่ เมาเมาเมา โอ้ แล้วว่ามันนั่งกลางทะเลได้นะเออน่ะ น่าเอาเถอะเอาเถอะ อะไรกันฟะมันดื่มไม่ได้ มันนั่งไม่ได้กลางมันนั่งกลางทะเลไม่ได้เว้ยเว้ย เฮ้ย บาดจริง เออฉันกลับกันนะเลือดเวเมาเมาเมา น่าเออเมา ฉันกลับกันนะเมาหมดแล้ว โอเคฉันกลับกันเดี๋ยวเก็บเขียนไปเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโจร อ้าวเชดเราไม่ใช่โจรเราเป็นคนดีไอ้นี่มันหนวดใส่ลับ ถอดหน้ากากเดี๋ยวนี้ ไม่ถอดกลับเข้าคุกเดี๋ยวนี้